ขออนุญาตนะคะ คลิปนี้ลุงตู่นะคะ หนูก็ดูท่านไปทำอาหารที่อะไรนะ มีนบุรีนะคะ ก็สี่ปีที่แล้วนะคะ ก็ดูคลิป ตอนนี้ก็ต้องรื้อคลิปเก่ามาดู เนื่องจากว่ามีพิรุธนะคะ จากคนที่มา อ่า รับลุงตู่นะคะ ผู้หญิงท่านนี้นะคะ ที่เห็นมือไหมคะ ถ้าเข้าไปดูในของจริงอ่ะ ท่านจะปัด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  นั่นคือไสยศาสตร์นะคะ อันนี้เป็นไสยศาสตร์ตัวใหม่ที่เขาส่งผ่านโทรศัพท์นะคะ ก็เป็นอยู่ในกลุ่มนะคะ ผู้หญิงคนนี้หน้าเหมือนที่อยู่ในพระราชพิธีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จนะคะ ที่เดินตัดหน้ารถท่านเจ้าคุณพระ อ่า ตอนนั้นที่พระเจ้าอยู่หัวเสด็จ ตอนนี้ก็นะคะ แล้วก็ดอกกุหลาบคนนี้ก็มีการสวดคาถานะคะ เหมือนพุ่มพวงอะค่ะ รับดอกไม้มาแล้วเจอไสยศาสตร์ไม่รู้ตัวนะคะ พวกเขาจะจ้องเล่นคนดังดาราประมาณนี้นะ แล้วก็ตรงนี้คนตรงนี้ไม่เป็นไรนะคะ ตรง ตรงเสื้อ ตรงผ้าดำไม่เป็นไร แต่คนที่ใส่หมวกเนี่ยนะคะ มีการใช้จิตวิญญาณอาคมเล่นงานนะคะ ก็ขออภัยนะคะ คือตอนนี้พวกวิญญาณมันโตขึ้น แล้วเขาก็ อ่า ไม่ได้คุมมันนะ แล้วมันโตมันก็กลับไปทำร้ายพวกเขาด้วยนะคะ ไม่ใช่ไม่กลับไปทำร้ายนะ กลับไปทำร้ายพวกเขาด้วย ดอกไม้อันนี้นะคะ ก็อยู่ในสวนนะคะ ก็น่าจะมี